ไป สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับผมพบกับผมโซดอนหันเดอะซีรีส์พี่น้องมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งเมนู มื้อนี้เมนูเด็ด ผัดกบครับผมผัดเผ็ดกบ กับลาบงัวลาบงัว เขาเฮ็ด
จวดจวดครับ
เจ็บจากจานโซ่จาน เสือครับ
เสือ เอามีมื้อนี้มีหลายคนครับผมมีหลายคน นี่บาวฟุกน้ำ <laughs> นี่พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันมาเบิ่งน้ำกันอันนี้อยู่ห้องติดกันเลยพี่น้อง
พูดอะไรไม่ดีละ
ที อาหารของเฮา โอ้
เห็นไหมเจียวปลาแดกใครกินเจียวปลาแดกไหมเนี่ย
มื้อนั้นมื้อซุ่มกันหลายอย่างพี่น้อง สุดยอดบ่
ตำล่างบางตัวนี้
ก้อย
ตำหมกหุ่งล่างบาง
ก้อยเหนียว
ไปยัง
ทอดปลายังก็
อีปุ่งจักไปพุ่นนะ
ทอดทิ้งบ่
ทอดปลาบลู
ตี <laughs> ทอดปลาตะเพียนผัดมาม่าพี่น้อง
ปลาตะเพียน
แล้วก็ตำซั่ว คักคักพี่น้องมากินน้ำกัน
นี่สุดแบบ
แบบว่า
ตายเบาเรื่องแบบนี้
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ มาผม ก้อยดิบก้อยดิบ
ควายดิบ
ขมบ่
ชนิดผมตายเบาเรื่องเลยนี่จานแบบนี้
วีแพ้ไหมเอา
ก็มีอยู่พกหนึ่งอย่างอยู่ในตู้เย็นอยู่ห้องพุ่นนะ
นี่ต่อให้พวกนึงนี่พี่น้องทั่วที่ไปเอาอยู่สวนเหมือนพี่น้อง ครับ
จานฮอตบ่
ขออันนี้ก่อน
เอานี่คอยว่าดีให้เจ้าน่ะ
ขึ้นผักกบนะ
นั่งบน
ก็จับทิ้งไปเลย
มากิน
ให้มันใส่เจ้า
จวดเนื้อนุ่มๆกบเกาหลีอะ เนื้อนุ่มไม่ดีเด้
แซ่บพี่น้องแซ่บ
กินผัดมาม่าใช่ไหม
เป็นจังได เป็นไงครับ
ก็คือเนื้อปลาเหรอมันก็นุ่มเนี่ย
นั่นแหละ เนื้อมันนุ่มอีหลีเด้มันบ่คือกบบ้านเฮาเด้
เป็นแบบ
นุ่ม
อืม เนื้อนุ่มเด้
มายายพันธุ์มาเด้อ
ครับ
ว่าขอนแก่นมาเด้อพี่น้อง
อันนี้ไว้สดหรือว่ายัง
แซ่บแซ่บ
YouTube
อ๋อ โอ้ยนางแนมน่ะ เมื่อเราอ้วน
มากินได้ครับ
เรียบปากเรียบเรียบ
ไม่อยากให้หนู
เนื้อมันแซ่บคือหยังบ่คือกบบ้านเฮาเด้กบบ้าน
มันก็ยังเรียกมึง
น้องมันบ่รู้เรื่องเลยเอา น้องบ่ทันได้ตกลงว่าสิเอาซ้ำ
แซ่บ ยอดอันนี้อิหยังนี่
เกี่ยวไปแดก จะไปแดก
บ่
ภาษาเกี่ยวไปแดกกระเสียบคักว่าสั่น
ก็บอกว่า
เกี่ยวบ่อง สุกแล้วเฮาผัดสุกแล้ว
อย่าห่อไปโรงงานเด้อมื้ออื่นนะ ฮะ เบิดอีหลีแล้วบอกให้
ผักมา
เอาคันว่ากินแล้วแซ่บสิ
สมบ่
ห่อไป
สมบ่
เบิดเด้ห่อไปก็เบิด
แซ่บแล้วเฮ็ดไหม
เฮ็ดนี่ยังไงไหม
ใส่ผงชูรสว่ามันเรียกขอนปุกล่ะ
ปาดปู ได้ใส่บักไร ได้ใส่บักไรไหม
เกลือน้ำปลา เกลือหมักพริก
เออ
ไม่ใช่ผมเฮียเลยมือเนี่ย ไอ้ตัวได้บักหลายนึงเนาะ
นัวเลย
จิ้มเลย
แซ่บ แซ่บกว่าเกาหลาย
แม่ใส่ให้ไปซื้อผงชูรสห่อ10 บาท
ลาบสมพี่น้อง
ใส่7บาท
ลาบพี่น้อง
แซ่บบ้า ขนาดว่าเฮ็ดบ่เป็น
ไม่ใช่เหนียวมันต้องขม
ไม่เอาเอาอย่าลดอ่ะ
พี่จะกินตำบักหุ่ง
คอยไปหาบักอันบักอันบักบ่แม่น
เบื่อ
เกียโอ้
มาลองกันดู
เออ
ไปรถ
ใครตำบักหุ่ง
จางจางบ้างเลย ปุ้ยเลย
เจ๊ปุ้ย
ตำแซ่บนะ
หวานเลยพอกินหวานไหมใครอยู่ตอนบะใส่ผงชูรสโอ้บะใส่น้ำตาล
ตำแซ่บกว่าร้านไทยอยู่
บ่ใครตอนบะใส่อันหอมน้ำตาล หมักหวานอ่ะ
แซ่บ
ใส่มันทุกอย่างแหละ
โอ้หมด ว่ามันหมดซุ่มซ่องฮับดอกถังกินนี่มีจานมีสาวปุ้ยกับเมียจานเบิดนั่นล่ะ ที่ว่าตำบักหุ่งแซ่บอาจารย์ นอกนั้นไปกินบ้านไผกับ
อืม
อ๋อครับพี่น้อง
มันเบาๆ
อ๋อออกอากาศได้ตัวนี้ <laughs> แก่ข้าว
กว่าของฉันไม่เย็นแล้ว
เดี๋ยว
ชีวิตคนต่างแดน
เนี่ยพี่น้องอยู่ร่วมกันหลายคน
โอ้ย
มีความสุขในยามกินข้าวยามมื้อแลงเนาะเฮา
ไหลตู้ใส่ข่อยมันจะเป็นอีหยัง
แมน
เจ้าอยากจะเป็นหยัง
ฮะ
ใช่ปะ
มีความสุขแต่ยามกินข้าวยามมื้อแลงเฮ็ดกับข้าวมาสู่กิน
แม่มีความสุขแต่ยามนี้
ไปกับของมาร่วมกันพี่น้อง
อยู่นี่กับจานโซก็มีแต่มาโฮมกันแบบนี้เด้อ
แซ่บหลาย
ห้องวันไม่มีห้อง
โฮมกัน
สังคม
ตั้งแต่กี้คิดเห็นนั่นสมัยแต่กี้อันอยู่ไกลปานใดก็ยังพากันไปหากันมากินข้าวนำกันนะ
แม่มันหลากหลายนะกินผู้หนึ่งเห็นอันหนึงผู้หนึ่งเห็นอันห
อืม
อืม
นึง
แซ่บ
แต่มันกินผู้เดียวมันบ่แซ่บ
พอแล้วเดี๋ยวท้องอืด
กินแต่ห้องเขาก็กินแต่ก้อยอีกอย่าง
อืมจะได้มันละ
เอาผมห้องก็ไปกินบ่
มา
ถ้านี่ทีมก็กบฝีมือไอ้ข่อยอยู่
ไปเนี่ย
แซ่บด้วยกินแบบเดียวก็แซ่บ
แซ่บด้วย
ไปต่างกัน
ขอท่า
ปลานี่ใครเนี่ยได้ซื้อมาเฮ็ดต้มปลานะ
พี่น้องกบ
แม่นเฮ็ดสม
แม่น
โอ้บ่ต้องซื้อมื้อหลังนะ
เมื่อกี้พ่อหามากเลยไม่เห็นกินเสียพี่น้อง
ไปหาเป็นบ่าไปหาซื้อ
หามากกับเฮ็ด
อืม
งั้นแต่บ่มีคนเฮ็ดให้สลับปลานะ
เฮ็ดเป็นอยู่
ในสมบัติเป็นอยู่จ้ะ
เฮ็ดเป็น
อุ้ยเหมาะได้
เนาะ
ปลาแดกก็เฮ็ดเป็น
จวดเลย
เห็น
คือน้ำลายลงหวานคอจวดเลยไหมนี่ไหม
เห็นยายหนุดบ่เนี่ยเห็นยายหนุดสิป่ะ
อืม
บ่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 
เห็นบ่
บ่ครับไม่เห็นไม่เห็น
จ้ะ
อยากอาย
เขาจะว่งเนี่ย
บ่เขาเห็นว่าเห็นยายหนุดสิ เป็นอยู่อำเภอเดียวกัน
ดวงเพื่อเดียวกันเลยเตี๋ย
อืมอำเภอเดียวกัน
คนละตำบล
ขอนแก่น ยายนั่นถามเนาะ ว่าสิถามเราอยู่ล่ะ อันเพิ่นก็สิใส่นุสิอยู่ไสเพิ่นว่า มันตอบขึ้นขอนแก่นเจ้าอย่าบอกนะว่าอำเภอ น้องเรือซั่นนะ
เออ
เพิ่นอยู่
อยู่ห่างกันบ่
ไปบ้านน้องแก่
บ่ห่างดอก
บ่ห่างดอก เพิ่นอยู่หนองแก่อยู่ในตลาด
พ่อกันพี่น้องเอาสาวนุช
ทางกล้องเบิ่งหน้านี่ที่ล่ะ
ไปมามาบอกกันใกล้ๆกันนี่เนาะ
คนบ้านใกล้กับแม่บ้านพี่น้อง เฮ็ดงานจากสักมือแล้วสามมือเขาก็ถาม
อาจารย์บอกเพิ่นได้บ่
ตามมือ
เพิ่นอยู่ทางบ้านลุงต๋อง
อืม
มาเดินหานนท์แฮก
อืม
เลยไปหน่อยเดียว
เรื่อยๆเดียว
เลยไปกิโลนึง
เฮาอยู่ดอนหัน ตาบัว
ดอนหันโนนหินแห่นั่นกับบ้านป้าเขาเด้
จ้ะ
บ้านป้าเขาเนี่ย
นอนหินแห่โอ้มีดี
อืมนั่นอยู่แฮ
อยู่อุดรเนี่ยหัวมาเนี่ยต้นหินห่าง
หินหาวก็มี
หินห่าง
บ้านหินหาวเนาะบ้านหินเฮา
แถวบ้านข่อยบ้านทุ่งวังประสังหัวควายนะอาจารย์ แต่นามสกุลตากแดดหัวโทนยังมีเลยอาจารย์ นามสกุลตากแดดหัวโทนนี่ ถ้าจำบ่ผิดแล้วน่าจะเป็นกำนันแถวบ้าน
โอ้อิ่มแล้วบัด
ใครที่ตูนมันคือ
หลายๆกี่
ไอ้พวกกินแสดงว่ามากินข้าวเหนียวด้วยนี่
ครัวไว้มื้ออื่นเช้าอาจารย์
ดูเล่าเนาะ
หัวมันเสียรสชาติมันต้องกินดิบเนาะ
แม่ ต้องกินดิ ป้าจะมาบอกแกไหม
ครับ
กินไหม
ผมครับ
เขาอิ่มอ่ะ
พวกบ่าวเลย
บ่ตัวมีแต่พวกกินเหรอ
เนาะ
เนี่ยดีๆเนี่ยเกาหลีได้เนี่ย
อืม
มันเป็นเนี่ย
งามครับพี่น้อง
เนี่ย
บ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ด
ป้ากันไปเอาไก่บ่
ก่อนจะเหนือตามมึงฮะ
ไปซื้ออยู่หมาดบ่
ซื้ออยู่
อยู่หมัดเนี่ย
อ๋ออยู่เหรอ เออพอเพิ่นซื้อมาให้กินดูไก่โอ เพิ่นก้อย พากันก้อยกิน
เนี่ยงาม
กันขาสดๆสดๆเนื้อ
งามครับพี่น้อง
กบอ่ะ
กรอบๆมัน
สุดๆซั่นแต่เห็นตัวข่อยยังย่าน
ลอกหนังออกเนื้อมันงามกว่ากบบ้านเฮาเด้
แต่ว่าขาวจั่วเลย
เขาตัว
มันเป็นระยะข้างนอกพี่น้อง ง่ายมันสุดยอด
ว่าเขาเป็นบ้านเฮาดับแล้ว
เออถามว่ามีพิษบ่มันบ่มีหรอกพี่น้อง
คือกบบ้านเฮาเลย
คือกัน
กบเกาหลีพอกินเบิ่งปานนั้นกระดูกไก่เลย
คลิป
แต่ว่าดูมันแข็งกว่าบ้านเฮา
คลิปประมาณสิลงบ่
บ่ทันลง
แล้วต้องใส่จากอายเพิ่นตกกบอะไรอ่ะ
เน็ตแบตแบตมันก็บ่ได้ลง
ตัวกบบ่ได้
ถ้าเอาบ่ตัวสิมันทะลังให้ข่อย
ใช่เหรอ
เอาลงความเด้อ
ลง
ข่อยสิบอกว่านี่แหละที่ใดมาเมื่อวานก่อนนี่คลิปหลังนี่นะ
เดี๋ยวบ่ใจเดี๋ยวแม่มันก็ด่ามึง เดี๋ยว
เดี๋ยวแม่เห็นนี่
เดี๋ยวมา
แล้วบอกกับเบิ่งเหรอ
ลกเรา
มันสักเต็มตัวแหมคนอิหยัง
ลูกชายเพิ่นอยู่เพิ่นก็ยังสิบ่มาเบิ่ง
นุชอยากสักอยู่เพราะว่าเคยแห่งพี่ไก่อะตามไอโซไปสักให้อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวมีเงินกัน
เหรอ
ตะกี้มีเงิน
ผู้ใดสั่งเกอ
ไม่ใช่จี
ว่าแตะกี้ไอ้เขาเจะฮู้จักว่าไอ้สักลายเด้
อืม พี่ไก่ว่าเออไอโซเนี่ยเพื่อนเอารูปให้เบิ่งไอเนี่ยไอโซสักข้างๆสี่นะ
อืม อันก็ไม่โชว์
แต่ว่าอยากสัก
เต็มตัวอยู่จักอีหยังเป็นอีหยังเนาะโอ้
ว่ามึงมาสมัยไอ้สักลายเนี่ย
สักข้างหลัง สักซื้อแม่ไว้ข้าง
เละ
มึงปุ้ยมึงอ่ะ
หลัง ไอโซ เฮ็ดเป็นรูปโพใบโพแล้วก็สักซื้อแม่ไว้ข้างหลัง
เจ้าจะถอดเสื้อนะปะ คุณยงหยุดเนี่ย
ได้
ถอดบ่ได้
เดี๋ยวบอกเขาให้
จานโซลงคลิปนี่ถอดบ่ได้เลย
ตอนนี้ไอ้บ่ได้สักแล้ว
พี่น้องหลายครับ
อืมพี่ไอติ
ไอ้ส่งเครื่องกลับบ้าน
อ๋อส่งเครื่องกลับบ้านเหรอบ่
ตอนมีน้องต้องสัก เดี๋ยวพาไป
ไว้มีเงินพุ่นละ
บอกคือแต่วัน
บ่แพงหรอก
มาสักอยู่ห้องก็ได้จานใกล้ๆแค่เนี้ย
คอยซักเต็มตัว มาคอยซักเต็มตัว
จากห้องไป
เจ้าของจะถอดเสื้อหน้าปะ
ห้องมาฟุกอะ
อืม
เจ้าของจะถอดเสื้อหน้าปะบอก
โอ้ยสักแค่นี้แค่หัวไหล่
มันบ่พอเด้
อืม
เสียผมเนี่ย ถามเจ๊ปุ้ยไปหยัง
พอสักไปสิสักไปเรื่อยๆสิ
อืม
แต่ว่าอีหลีล่ะ
อิ่ม
ติดเข็ม
ติด
ขอยบ่เอาได้เลยนะขอยเก็บ ว้าว ทางมาโดนละ
ฉันสู้ว่าแน่ๆยังถอยเนาะเอา
บ่ไหว เออบ่มันทางโดนกันเฮาซักคือจังบ่ผูกซักนี่เออเนี่ย
ทางโดน ไปกี่บ้าเข็มเนาะ
เออ
สัก
ซักทุกอาทิตย์
นั่งสักกูเดียวนั่งได้
มันแจ้งทีแรกมันเจ็บไปได้พอหลายๆไปมันลื่นเนี่ย
แม่น แม่มันโดนไปมันสิ้นนะ
มัน
มันมัน
ไปเรื่อยเลย
กันเดินเส้นนี่กระจอกกอกง่อยเลยเด้อาจารย์เดินเส้นนี่
มันไปน่ะ จังซั่นล่ะเนาะ
มันนี่ มันนี่เจ็บตอนเสร็จบัดเนี่ย
แต่ว่า ตัวล่องไปจักปีหนึ่งตัวสิบ่อยากซักอีกเลย
โซซักแล้วปีหนึ่ง
เออ เพราะว่ามันเจ็บแล้ว
อันนี้มันเป็นปี2 ปีได้มาสัก
โอ้ย สองน้องๆก็2 ปี3 ปีแล้ว
แต่อันลงหน้าเอิกอยู่ว่ามันอยู่ท้องนี่ว่าสิเพ่นเอาเด้อาจารย์ยามออกจากบ้าน
อืม
ชื่อจะดังนะ
มวยปวดเนาะ
หมูนุดอะซักหอดผีผู้หญิงนะซักหอดผี
เอาก็ว่าสิอยากได้หมดแขนอยู่แต่ว่าคือสิบ่คือดอก
ซักเบิดทั้งโตเลย ป้าแต่บดเบิดหลายบาทเป็นว่ามันเป็นแสนมือทั้ง
ได้แล้ว
หมดหลาย
โตมันอะ
เบิดหลาย
มันสักกันหมดหลาย
อืมการซักอันนะ
คันซักแบบนั้นนี่เบิดหลาย
อาจารย์ซักอีหลี
เอาบัก นั่นมากินนะ
อิหยัง
เอากบอ่ะ
บ่
มะเขือ
โอเค
กบเต็มถ้วยกินหมดเขีย
กบกินมาแต่น้อยเท่าใหญ่แล้วเลยบ่กิน แต่น้อยก็ป่นกบแต่น้อยก็อ่อมกบ แต่ว่าก็บ่กินดอกว่ากินแต่ผัก
ประกันหากินเก่งจริง
มื้อหลังทอดกบให้เจ๊ปุ๋ยกิน
อืมคอยตากแดดแหม
อยู่ไก่ทะเลไก่น้ำ
อืมตากแดดแล้วก็ทอด
กินอยู่ อืม มันสิแห้งอะนะ
แซ่บพี่น้องแซ่บ
บ่ไปผักงาอูล่ะ
มาอยู่เกาหลี3 ปีบ่เคย
นั่นแหละครับพี่น้อง <laughs> เนี่ยครับพี่น้องชีวิตเกาหลีครับผมอยู่เกาหลี มีอะไรอยากได้กินก็มากินนำกันพี่น้องแซ่บหลายม่วนหลาย ไปครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่เดี๋ยวเราไปหาแนวอยากแนวกินมาเราจะมาเฮ็ดสู่กินอีกพี่น้องไปครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ก็สวัสดีครับฝากกดติดตามกดไลค์เด้อพี่น้อง